คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่ ยี่สิบเก้า ตบหน้าคลาสเด็กอัจฉริยะทั้งหมด ประโยคเดียวทำให้ทั้งห้องเงียบสนิท พวกนักเรียนในชั้นอดหันไปที่มุมห้องอีกครั้งไม่ได้พอมองไปเสียงคัดค้านก็ถูกกลืนลงท้องไปทั้งหมด เด็กสาวนั่งเงียบๆอยู่ตรงนั้นแสงแดดสาดส่องอาบใบหน้าของเธอจนเป็นสีทอง ไร้การตกแต่งอย่างตั้งใจแต่กลับงดงามสะกดตาอย่างไม่ได้ตั้งใจ ความงดงามขนาดนี้มีคนได้ครอบครองจริงเหรอ บอกว่างามดุจนางฟ้ายังเหมือนเป็นการลดทอนคุณค่าเสียด้วยซ้ำ อิงเฟยเฟยโมโหมาก พวกเธอกล้าพูดแบบนี้ต่อหน้าเสี่ยวเซวีนใช่ไหม พวกนักเรียนในห้องต่างมองหน้ากันไม่พูดอะไรอีกเริ่มทวนทวนบทเรียน ระหว่างทบทวนบทเรียนในตอนเช้ากับคาบเรียนแรกมีเวลาให้พักแค่ห้านาทีบางคนก็ไปเติมน้ำบางคนก็เข้าห้องน้ำ อิ๋งจื่อจินยันศอกมองบทเรียนภาษาอังกฤษสาสีบทที่แปดอย่างเบื่อเบื่อเหม่อลอยไปถึงสมัยที่เธอยังอยู่ประเทศวาย สมัยนั้นผู้คนยังใช้ภาษาอังกฤษแบบโบราณกันอยู่ภาษาอังกฤษยุคปัจจุบันซับซ้อนน้อยลงไปมากทำให้เรียนได้ไวขึ้น เมื่อครบห้านาทีเสียงออดเข้าเรียนก็ดังขึ้นคาบแรกเป็นวิชาภาษาอังกฤษ อาจารย์ภาษาอังกฤษเป็นผู้หญิงวัยสี่สิบต้นๆแซ่เติ้ง เธอเดินเข้ามาตรงเวลาทันทีที่เสียงออดดังขึ้นในมือมีข้อสอบปึกหนึ่งทุกคนคงรู้ผลสอบปลายภาคแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูจะแจกข้อสอบคืนให้ ครั้งนี้ข้อสอบยากมาก แต่ทุกคนก็ทำได้ดีค่ะ พวกนักเรียนต่างโล่งอก อย่างไรเสียข้อสอบของคลาสเด็กอัจฉริยะก็พิสดารถึงขั้นที่พวกเขาพากันไว้อาลัย แค่ภาษาอังกฤษแต่บางครั้งยากยิ่งกว่า ไอเอล จงจือวันหนึ่งร้อยยี่สิบสามคะแนน top class อาจารย์เติ้งแจกข้อสอบพลางบอกคะแนน ลู่ฟังเก้าสิบสี่คะแนนอิงเฟยเฟย จนกระทั่งเมื่อเหลือเพียงข้อสอบชุดสุดท้ายในมือเธอกลับไม่บอกคะแนน อาจารย์เติ้งดันแว่นตาน้ำเสียงอ่อนโยน อิ๋งจื่อจิน เธอมาเอาข้อสอบของเธอสิ อิ๋งจื่อจินพยักหน้าแล้วเดินไปข้างหน้า ลู่ฟังไม่พอใจ อาจารย์เติ้งครับ อาจารย์อ่านคะแนนของพวกเราทุกคนทำไมถึงไม่อ่านของเธอล่ะครับ คิดว่าเขาไม่รู้หรือว่าภาษาอังกฤษของอิ๋งจื่อจินแค่สอบได้สามสิบคะแนนก็ถือว่าทำได้เกินศักยภาพแล้ว อาจารย์เติ้งยิ้มอย่างใจดี ถ้าอิ๋งจื่อจินยินดีก็บอกได้จ้า ลู่ฟังมองอิ๋งจื่อจินทันทีพูดท้าทาย อิ๋งจื่อจินไม่ถือสาที่จะให้ทุกคนรู้คะแนนของเธอใช่ไหม อิ๋งจื่อจินรับข้อสอบมาจากมืออาจารย์เติ้งแล้วเดินกลับ มองข้ามลู่ฟังอย่างสิ้นเชิงไม่แม้แต่จะชายตามอง ลู่ฟังโมโหจนแทบบ้า อิงเฟยเฟยสะใจ จือหวานฉันเห็นแล้วยายนั่นสอบได้แค่ยี่สิบห้าคะแนนหน้าขายหน้าเป็นบ้ามิน่าถึงไม่อยากให้ใครรู้ จงจือหวานไม่ตอบครุ่นคิดไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เอาล่ะ ตอนนี้มาเริ่มอธิบายข้อสอบกัน อาจารย์เติ้งหยิบชอล์กขึ้นมา เดี๋ยวครูจะสุ่มเรียกคนตอบถ้าตอบไม่ได้ เกิดเสียงโอดครวญไปทั่ว ขนาดจงจือหวานยังได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบสามคะแนนแสดงให้เห็นแล้วว่าข้อสอบนี้มันพิสดารขนาดไหน อิ๋งจื่อจินกวาดตามองกระดาษข้อสอบของตัวเองพลางครุ่นคิด อืมดูท่าตอนที่เธอยังไม่ตื่นจะเรียนแย่มากจริงๆอาจารย์เติ้งสอนไม่เร็วและก็เอาใจใส่นักเรียนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษแต่เธอจะไม่ยอมให้ใครเหม่อเวลาเรียน ชอล์กแท่งหนึ่งถูกปาไปลู่ฟังอธิบายข้อที่หกสิบสี่ ลู่ฟังมองคำถามก็พบว่าตัวเองตอบผิดข้อนี้ อีกทั้งเขาแปลตัวเลือกคำศัพท์ไม่ออกสักคำเลิกลากเหงื่อแตกท่วมตัว อิงเฟยเฟยเห็นแบบนั้นก็ตะโกนขึ้นอาจารย์เติ้งคะข้อนี้จือหวานก็ทำไม่ได้จะต้องยากมากแน่นอน แต่เมื่อกี้หนูเห็นอิ๋งจื่อจินตอบถูกหน้าให้เธออธิบายนะคะ จงจือหวานก็ยกมือยิ้มพลางพูดอาจารย์เติ้งคะหนูก็อยากรู้ว่าข้อนี้อิ๋งจื่อจินทำยังไงให้เธออธิบายได้ไหมคะ พอจงจือหวานเอ่ยปากคนจำนวนไม่น้อยในคลาสก็เห็นด้วย นั่นสิคะอาจารย์เติ้ง พวกเราก็สงสัยเหมือนกัน คำถามข้อนี้ยากชนิดที่เกินมาตรฐานไปมากทั้งห้องไม่มีใครทำได้เลย อาจารย์เติ้งขมวดคิ้วขณะที่กำลังจะพูดทันใดนั้นเด็กสาวก็ค่อยๆยืนขึ้น เธอถือกระดาษข้อสอบกวาดตามองแล้วอธิบายอย่างสบายๆลู่ฟังที่เตรียมจะแดกดันกับอิงเฟยเฟยที่ได้ฟังสำเนียงภาษาอังกฤษที่พูดอย่างคล่องแคล่ว จงจือหวานหันขวับทันที อิ๋งจื่อจินใช้เวลาสามสิบวินาทีอธิบายข้อนี้จากที่อธิบายมาข้อหกสิบสี่ตอบข้อดีค่ะ อาจารย์เติ้งรู้สึกเซอร์ไพรส์มากตอบได้ดีมากจะตามนั้นเลยนั่งลงได้ อิ๋งจื่อจินนั่งลงหมุนปากกาเล่น รังสีแผ่ซ่านออกมาประมาณว่าพวกขยะ ทั้งคลาส อิงเฟยเฟยรู้สึกเหลือเชื่อจือหวานยายนั่นเป็นจริงเหรอ ไหนว่าโง่ไง รอยยิ้มของจงจือหวานชะงักใครจะไปรู้ล่ะ ทันใดนั้นเองอาจารย์เติ้งก็ถามอีกครั้งจงจือหวานเข้าใจไหมคะ จงจือหวานใบหน้าร้อนเผาเธอก้มหน้าเข้าใจแล้วค่ะ เฮ้อพวกเธอทำให้ครูผิดหวังจริงๆอาจารย์เติ้งถอนหายใจเรียนกับครูมาตั้งนานยังสู้อิ๋งจื่อจินที่เข้ามากลางคันไม่ได้กลับไปต้องตั้งใจทบทวนกันให้ดีแล้วนะ ทั้งคลาสเงียบสนิทไม่มีใครกล้าพูด คาบเรียนแรกจบไปอย่างรวดเร็วพอจบคาบอาจารย์เติ้งก็เรียกอิ๋งจื่อจินไปพบ ตอนปิดเทอมหน้าหนาวไปฝึก speaking มาเหรอจ๊ะ อิ๋งจื่อจินเลิกคิ้วค่ะ ใช้ได้เลยนะเป็นการเริ่มต้นที่ดีพื้นฐานเธอน้อยไปหน่อยทำโจทย์ยากไม่ไหวอาจารย์เติ้งพูดครูจะให้ข้อสอบพื้นฐานเธอ ตอนเที่ยงว่างแวะมาเอาที่ห้องทำงานครูไหม อิ๋งจื่อจินไม่ปฏิเสธความหวังดีนี้แม้จะไม่จำเป็นสำหรับเธอก็ตามได้ค่ะ พยายามเข้านะก่อนไปอาจารย์เติ้งได้ตบบ่าเธอเบาๆอย่าเก็บคำพูดคนอื่นมาใส่ใจล่ะ ตอนเที่ยงคนในคลาสออกไปกินข้าวกันหมด อิ๋งจื่อจินกัดมะเขือเทศก้มหน้าอ่านวีแชท เพื่อนในวีแชทเธอน้อยจนน่าสงสารคนที่ส่งข้อความหาเธอมีแค่ฟู่อวินเซินกับเวินทิงหลาน ซึ่งคนแรกช่วงนี้เลี้ยงเธอเป็นลูกไปแล้วอย่างเช่นข้อความในวันนี้ เยาๆพักกลางวันไปกินข้าวดีๆหรือเปล่า เปล่ากินมะเขือเทศ เธอเลือกกินพอสมควร สิบวินาทีต่อมาฟู่อวินเซินก็ส่งข้อความเสียงมา เสียงของเขาน่าฟังมาตลอดทุ้มต่ำคล้ายดนตรีที่จับใจ เด็กน้อยนี่เพิ่งแยกกันไม่เท่าไรก็ดื้ออีกแล้วนะต้องตั้งใจกินข้าวให้ดี อ๋อ เอาเธอดูท่าพี่ชายจะต้องจับตาดูเธอเจอกันตอนเย็นดูว่าเยาๆของเราผอมลงหรือเปล่า อิ๋งจื่อจินจ้องข้อความนี้นวดศีรษะเก็บโทรศัพท์มือถือเข้ากระเป๋า หลังจากกินมะเขือเทศคำสุดท้ายเสร็จเธอก็ลุกไปที่ห้องทำงานกลุ่มสาระภาษาอังกฤษ เคาะประตูแล้วเดินเข้าไป ภายในห้องทำงานนอกจากอาจารย์เติ้งแล้วยังมีชายหนุ่มอีกคน พอประตูปิดลงอาจารย์เติ้งก็หันไปพูดกับเขาอาจารย์เฮ่อคะวันนี้เด็กคนนี้สร้างเซอร์ไพรส์ให้ฉันสำเนียงภาษาอังกฤษของเธอเพราะมากเลยค่ะ นั่นไม่ใช่สำเนียงอังกฤษธรรมดาแต่เป็นสำเนียงของราชวงศ์อังกฤษ มหัศจรรย์มาก เฮ่อสวินได้ฟังก็ถามกลับด้วยน้ำเสียงราบเรียบมีประโยชน์อะไรเหรอครับ เขาเคยช่วยอาจารย์เติ้งสอนคลาสเด็กอัจฉริยะอยู่หลายครั้งย่อมรู้ว่าอิ๋งจื่อจินเป็นยังไง เป็นพวกไม่พัฒนาไม่ขยัน นักเรียนแบบนี้เขาเกลียดที่สุด คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่สามสิบ พี่ชายจะทำเวรเป็นเพื่อนนะ หลังจากที่รู้ว่าอิ๋งจื่อจินอาศัยความเกี่ยวข้องกับตระกูลอิงเข้ามาอยู่ในคลาสเด็กอัจฉริยะโดยใช้เส้นสายเฮ่อสวินก็ยิ่งไม่ชอบมากกว่าเดิม เขาไม่มีความประทับใจในตัวเด็กคนนี้แม้แต่น้อย ส่วนสำเนียงภาษาอังกฤษน่าเหรอ นี่เป็นความสามารถพื้นฐานที่สุดของนักเรียนชิงจื้อ อาจารย์เติ้งอึ้งกับคำพูดนี้แต่กลับนึกขึ้นได้เรื่องหนึ่ง ตอนนั้นเธอไปแลกเปลี่ยนเทคนิคการสอนที่ยุโรปหนึ่งสัปดาห์ครั้นแล้วจึงฝากให้เฮ่อสวินไปสอนแทน พอกลับมาก็ได้ยินพวกนักเรียนคลาสเด็กอัจฉริยะกับคลาสนานาชาติบอกว่าเฮ่อสวินถามคำถามที่ง่ายมากๆแต่อิ๋งจื่อจินก็ตอบไม่ได้ประมาณว่าฟังไม่เข้าใจเสียด้วยซ้ำบางครั้งยังแอบงีบหลับในห้องเรียน ตอนเฮ่อสวินสอนในห้องย่อมไม่มีทางพูดอะไรแต่ใครต่างก็มองออกว่าเขาโกรธ อาจารย์เติ้งถอนหายใจอยากพูดบางอย่างแต่ก็หยุดไปอันที่จริงเด็กคนนี้ก็ลำบาก ปกติสอนนักเรียนเธอจะแนะนำเป็นจุดๆไป อีกทั้งการเรียนก็เกี่ยวข้องกับพรสวรรค์เหมือนกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะถนัดภาษาอังกฤษหรือคณิตศาสตร์ ด้วยเหตุนี้เฮ่อสวินจึงไม่แสดงความคิดเห็นเขายังคงพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่เธอได้ทรัพยากรที่ไม่ควรได้ ถ้าไม่มีอิ๋งจื่อจินที่นั่งตรงนั้นในคลาสเด็กอัจฉริยะจะเป็นของคนที่ได้อันดับห้าสิบ อย่างไรเสียโปรแกรมของคลาสเด็กอัจฉริยะล้วนได้ทรัพยากรครูชั้นยอดต่อให้เป็นคลาสเด็กเก่งก็ยังเทียบไม่ได้ เฮ่อสวินไม่พูดอะไรอีก เขาอ่านบทความที่เต็มไปด้วยภาษาอังกฤษอัดแน่น แต่ถ้าสังเกตดูดีๆภาษาอังกฤษพวกนี้กลับแตกต่างจากภาษาอังกฤษปกติ นี่เป็นภาษาอังกฤษยุคกลางน่าจะใช้กันในช่วงปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันห้าร้อย เมื่อเทียบกับภาษาอังกฤษยุคปัจจุบันไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษยุคกลางยากยิ่งกว่า เฮอสวินเน้นอักษรสีแดงในเอกสารไว้แล้วเขาสืบค้นข้อมูลมามากแต่ก็แปลได้แค่ส่วนเดียว ตอนนี้คนที่รู้ภาษาอังกฤษยุคกลางมีน้อยมากต่อให้เป็นคนประเทศวายโดยกำเนิดก็ตามไม่มีใครใช้กันแล้ว อยากหาคนที่เป็นภาษาอังกฤษยุคกลางมันยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร เฮอสวินนวดขมับวางเอกสารในมือไว้ข้างหนึ่ง จากนั้นก็หยิบหนังสือสอนคลาสนานาชาติมาเริ่มเตรียมการสอน อาจเพราะวิชาภาษาอังกฤษเมื่อเช้าลู่ฟ่างกับอิงเฟยเฟยจึงสงบเสงี่ยมลงไปมากไม่ไปหาเรื่องอิ๋งจื่อจินอีก เปิดเทอมวันแรกมีแต่การคุยเรื่องข้อสอบ อิ๋งจื่อจินมองคะแนนหกวิชาของตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เธอรู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ถึงแม้เมื่อก่อนเธอจะฟื้นคืนได้ไม่เต็มที่ความทรงจำกับความสามารถไม่ได้มีมาด้วยแต่สติปัญญาก็ยังพอมีอยู่บ้างไม่ถึงกับสอบได้แย่ขนาดนี้ ทว่าเนื่องจากได้รับแรงกดดันจากแวดวงตระกูลเศรษฐี อีกทั้งยังถูกเรียกไปให้เลือดอิงลุ่ยบ่อยครั้งประหนึ่งเป็นหุ่นเชิดไม่มีอิสระแม้แต่นิดเดียว สภาพร่างกายไม่ไหวยิ่งไม่ต้องพูดถึงการเรียน ยิ่งสอบได้คะแนนแย่จงมั่นหวาก็ยิ่งโมโหพอเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆก็กลายเป็นวงจรอุบาท อิ๋งจื่อจินมีสีหน้าเรียบเฉยเอาข้อสอบยัดลงกระเป๋าหนังสือ มิน่านิสัยของเธอถึงแย่ลงที่แท้ก็เพราะความกดดันที่ต้องเจอในช่วงหนึ่งปีนี้ที่มาอยู่ตระกูลอิง เธอไม่วิปริตไปก็ถือว่าดีมากแล้ว จือหวานไปเถอะก่อนออกจากห้องเรียนอิงเฟยเฟยจงใจพูดเสียงดังขึ้นไปเยี่ยมปู่เธอกัน ปู่ของจงจือหวานก็คือพ่อของจงมั่นหวา อิ๋งจื่อจินเป็นลูกเลี้ยงย่อมไม่มีสิทธิ์ได้พบ สีหน้าของจงจือหวานกลับเปลี่ยนไป อิงเฟยเฟยไม่รู้แต่เธอรู้ดี ถึงแม้จะเคยเจอไม่กี่ครั้งแค่สองครั้งเท่านั้นแต่ท่านผู้เฒ่าจงกลับดีต่ออิ๋งจื่อจินมาก แทบจะมองข้ามเธอไป นึกถึงคำพูดเมื่อเช้าที่ไม่มีใครคิดจริงจังท่าทางของจงจือหวานก็ชะงักไปชั่วขณะเธอมองอิ๋งจื่อจินแวบหนึ่งไปเถอะ คลาสเด็กอัจฉริยะไม่มีการทบทวนบทเรียนตอนเย็นหลังเลิกเรียนพวกนักเรียนก็แยกย้ายไปตามความชอบ อิ๋งจื่อจินดูเวลาเธอก็เตรียมจะไปแล้วเหมือนกัน ยังไม่ทันได้เดินออกไปก็ถูกกรรมการชั้นเรียนเรียกไว้ อิ๋งจื่อจินวันนี้เป็นเวรของเธอแล้ว วันแรกมีขยะไม่เท่าไรเช็ดกระดานดำให้สะอาดก็พอเขาลังเลเล็กน้อยกระซิบบอกเมื่อเช้าฉันเห็นลู่ฟั่งเอาน้ำใส่กะละมังวางไว้บนประตู เธอ ช่วงนี้เธอระวังหน่อยนะ อิ๋งจื่อจินได้ฟังก็พยักหน้าเบาๆขอบใจ มาไม่เป็นไรกรรมการชั้นเรียนหลบสายตาของเธอใบหน้าแดงกำหยิบกระเป๋าหนังสือแล้วรีบวิ่งหนีไป อิ๋งจื่อจินครุ่นคิดตัดสินใจส่งข้อความตอบฟู่วินเซินก่อน หลังจากส่งวีแชทเสร็จเธอก็พับแขนเสื้อหยิบผ้าขี้ริ้วที่อยู่ล่างเวทีหน้าชั้นเรียนไปที่ห้องน้ำท้องฟ้าในเดือนมีนาคมมืดเร็วเดินไปเดินกลับไม่กี่นาทีฟ้าข้างนอกก็มืดสนิทแล้ว เธอมองจากระเบียงทางเดินสามารถมองเห็นท้องฟ้าด้านล่าง กลุ่มอาคารอยู่ท่ามกลางเมฆสีดำที่เปลี่ยนไปตามสายลม ถนนทอดยาวการจราจรขวักไขว่ผู้คนดุจคลื่นทะเลแผ่ขยายไปทั้งเมือง อิ๋งจื่อจินยืนเงียบๆอยู่สักพักแล้วถึงกลับห้องเรียน พอเข้าไปฝีเท้าเธอก็หยุดชะงัก ชายหนุ่มร่างสูงโปร่งยืนอยู่ริมหน้าต่างดวงตาสีอำพันสะท้อนแสงไฟเจิดจรัสยิ่งกว่าดวงดาว ฟู่อวินเซินได้ยินเสียงฝีเท้าเขายืดตัวขึ้นหันกลับมามองดวงตาดอกท้อโค้งมนยาวๆ อิ๋งจื่อจินขมวดคิ้วเล็กน้อยบอกแล้วว่าไม่ต้องรอไม่ใช่เหรอ อย่างไรเขาก็มีเรื่องต้องทำอีกมากไม่จำเป็นต้องมาดูแลเธอตลอด ไม่เป็นไรฟู่อวินเซินล้วงกระเป๋าข้างหนึ่งยิ้มพลางพูดช่วงนี้พี่ชายค่อนข้างว่างเดี๋ยวช่วยทำเวรนะ ขณะพูดเขาก็รับผ้าขี้ริ้วมาจากมือเธอเช็ดกระดานดำอย่างคล่องแคล่ว อิ๋งจื่อจินเงียบไปเล็กน้อยเธอถอนหายใจเดินไปหยิบไม้กวาดที่หลังห้องแล้วเริ่มกวาดพื้น สิบนาทีต่อมาทั้งสองคนก็ทำความสะอาดเสร็จ ฟู่อวินเซินปัดฝุ่นบนเสื้อเชิ้ตดวงตาดอกท้อรีลงอืมสะอาดพอสมควรไปเถอะ ตอนออกมาเป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้ว กินข้าวกันอิ๋งจื่อจินหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเปิดแอปจากนั้นฉันจะกลับบ้านหน่อย บ้านที่ว่านี้ย่อมหมายถึงที่พักของเวินเฟิงเหมียน ฟู่อวินเซินยิ้ม ตามใจ ขณะที่กำลังค้นหาร้านอาหารใกล้ๆทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนด้วยความตกใจคุณหนูอิง อิ๋งจื่อจินหันไป ปินปิน รถไมบัคสีดำจอดลงตรงหน้าเธออย่างกระทันหันหน้าต่างฝั่งข้างคนขับเลื่อนลง ในขณะเดียวกันอีกฝั่งของถนน จงมั่นหวาเพิ่งออกมาจากห้างสรรพสินค้าเซ็นจูรี่เซ็นเตอร์เพิ่งโทรให้คนขับรถมารับพอเงยหน้าก็เห็นเด็กสาวที่อยู่ในเครื่องแบบโรงเรียนมัธยมชิงจื้อยืนอยู่หน้ารถคันหนึ่งก้มตัวเล็กน้อย ข้างๆเป็นฟู่อวินเซินคุณชายเสเพลที่ทั้งเมืองฮู่เฉิงต่างรู้จัก จงมั่นหวาขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจกำลังจะเข้าไปพาอิ๋งจื่อจินออกมา มั่นหวาคุณนายมู่ที่อยู่ข้างๆสังเกตเห็นมีอะไรเหรอ เปล่าค่ะจงมั่นหวาละสายตากลับมาทันทีแค่อยากรีบไปจากที่นี่ เธอไม่อยากให้คุณนายมู่เห็นภาพนี้เกิดลือออกไปจะกลายเป็นลูกสาวของจงมั่นหวาไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีให้ท่าคุณชายตระกูลฟู่ แต่คุณนายมู่มองไปแล้ว จงมั่นหวาตกใจเข้าไปดึงเธอไว้คุณนายมู่เราไปกันเถอะค่ะ คุณนายมู่กลับไม่ขยับเธอมองบนรถไมบัคสีดำคันนั้นแล้วยืนอึ้งเหม่อไปชั่วขณะ ดูเหมือนว่านั่นจะเป็น รถประจำตัวของมู่เฮ่อชิง